เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ชื่อว่าบ้านหลังหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ตั้งใจฟังตามคุณครูทีละวรรคแล้วก็ฝึกอ่านตามฝึกพูดตามด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ ตัวฉันมีบ้านหลังหนึ่ง เป็นที่พักที่พึ่งทุกเวลา ฉันช่วยพ่อแม่ปลูกผักเลี้ยงปลา กวาดบ้านถูบ้านดูงามตา ช่วยกันรักษาให้น่าอยู่ คำคล้องจองนี้เขากล่าวถึงอะไรคะ กล่าวถึงบ้านของเราใช่ไหมคะว่า บ้านที่เราอาศัยอยู่เราต้อง รับผิดชอบโดยการ ดูแลกวาดบ้านถูบ้านให้มันสะอาดตานะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณบ้านเราก็ต้องให้ ร่มรื่นน่าอยู่จัดให้เป็นระเบียบสวยงามนะคะ หลังจากที่ เด็กๆฟังคำคล้องจองไปแล้ว เด็กๆก็มาฝึก ประกอบ คำคล้องจองคุณครูนะคะ ประกอบท่าทาง เอาละค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ท่องคำคล้องจองกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ หลังจากนี้เด็กๆก็จะมาฝึก ทำท่าทางตามคำบรรยายในคำคล้องจองนะคะ ว่าเขากล่าวถึงอะไรเราก็แสดงบทบาทสมมุติด้วยลีลาของตัวเองตามจินตนาการนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาตามคุณครูทุกอย่างเลย เด็กๆสามารถคิดเองได้ทำตามความคิดของตัวเองได้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ เริ่มเลยนะคะ ตัวฉันมีบ้านหลังหนึ่ง เป็นที่พักที่พึ่งทุกเวลา ฉันช่วยพ่อแม่ปลูกผักเลี้ยงปลา กวาดบ้านถูบ้านดูงามตา ช่วยกันรักษาให้น่าอยู่เอ่ย เด็กๆคะ เมื่อกี้เด็กๆก็สร้างบ้านด้วยตัวเองไปแล้วใช่ไหมหนึ่งหลัง เด็กๆอยากจะมี สร้างบ้านเพิ่มให้คนอื่นอีกไหมคะ อ๋อ มีใช่ไหมคะ อยากสร้างบ้านเพิ่มให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นบุคคลที่รักของเด็กๆ และบุคคลในครอบครัวของเราใช่ไหมคะ นอกจากพ่อแม่แล้วมีใครอีกคะที่อยากสร้างให้อีก อ๋อ ปู่ย่าตายายใช่ไหมคะ หรือก็สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่ในบ้านมีบ้างไหมคะ มีด้วยใช่ไหมคะ บ้านของหมา บ้านของแมวใช่ไหมคะ และบ้านของนกมีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเพิ่ม ครั้งละหนึ่งครั้งละหนึ่งกันนะคะ มารู้จักค่าจำนวนนับนะคะ นับเพิ่มค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาสร้างบ้านให้คนที่เราอยากจะสร้างให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้สัญลักษณ์วงกลมสีส้มแทนจำนวนบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังที่หนึ่งเด็กๆคิดว่าจะสร้างให้ใครคะ
ตัวเองใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่สร้างไปแล้ว
บ้านหลังที่สองสร้างให้ใครดีคะ หลังที่สามสร้างให้ใครดีเอ่ย หลังที่สี่ สร้างให้ใครคะ หลังที่ห้า หลังที่หก หลังที่เจ็ด หลังที่แปด หลังที่เก้า หลังที่10เด็กๆมานับไปพร้อมกันนะคะ ว่าเด็กๆได้สร้างบ้านครบ10หลังหรือยัง หลังที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เอาละค่ะ ตอนนี้เด็กๆสร้างบ้านได้ครบทั้ง10หลังแล้วใช่ไหมคะ
เด็กๆมีเลขอะไร
ค่ะ เด็กๆดูนะคะ เลข10มีเลขอะไรบ้างคะ ตัวแรกเลขอะไรคะ เลข1ตัวที่2เลข0นะคะ เลข10มีเลข1กับเลข0ตอนนี้เด็กๆก็มีบ้าน10หลังเป็นของคนที่เด็กๆรักแล้ว
ครับทีนี้เรามาทำใบงานกันนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนตามรอยเส้นประและเขียน ตามคำที่กำหนดให้อีกบรรทัดหนึ่งนะคะคำที่หนึ่งคำพื้นฐานคำที่หนึ่งพี่ดูรู้ได้ เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ดูรู้ได้ แล้วละบายยิ้มละประเมินตนเองว่าเราทำสวยแค่ไหนยิ้มอันไหนนะคะ เขียนชื่อเลขที่และก็ชั้นให้เรียบร้อย ฝึกทบทวนคำพื้นฐานทั้งหมดเลยนะคะ